มื้อนี้สิพามาเก็บเห็ดปวกไก่น้อยเด้อจ้า เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาจ้ะ เห็ดปวกไก่น้อยก็ออกอยู่เรื่อยๆจ้ะ ออกอยู่บ่เซา เห็ดปวกใหญ่เห็ดปวกฟานนี่ก็เริ่มออกหลายแล้วเด้อจ้ะนี่ จ้ะมื้อนี้ว่าสิบ่เก็บเห็ดเด้อจ้ะ พ่อใหญ่ก็มาพ้อละว่าเขามาเก็บแหน่ว่าซั้น งามงามว่าซั้น กำลังพอดีว่าซั้นจ้ะ ก็เลยต้องเข้ามาจ้ะ ป่านี่ป่าติด อั่น นาแม่ติ๊กเด้อจ้ะ เป็นนาแล้วก็เป็นไร่ ไร่ยางแล้วก็ไร่ยางไร่มันแล้วก็เป็นป่าต่อกันเลยจ้ะนี่ อยู่หัวไร่หัวนาจ้ะ จะงามงามกำลังพอดีจ้ะ อ้อมโพนเลยเด้อจ้ะนี่
มาที่พวกเหยียบ
มาเด้อไผสิมาเก็บ อั่น เห็ดปวกไก่น้อยนำกันเด้อจ้ะ สิเก็บแล้วบ่น้อมื้อนี้คือมาหลายแท้อ้อมโพนล้อมคอกอยู่
ไปอีหลีบ่ โอ้ยอยู่ท้องพุ่น อืม
เห็ดปวกไก่น้อย อั่น เอาไปผัดก็แซ่บเด้อจ้ะ
ป้ามันใหญ่หลาย
เอาไปแกงใส่หน่อไม้ก็แซ่บ
ป้าพูดละ
จะเอาไป เอาไปอูจ้ะ ไปอูก็แซ่บคือกัน
ป้าโถกำลังงาม
จ้ะกำลังพอดีพอดีจ้ะ เกิดโพดเกิดโพเนาะ
ป้า อ้อมพูดนี่เลย
เกิดจั่งใดมาเกิดงามกะด้อกะเดี้ยแท้เบิ่งแหน่
ป้าหนาตึ้งเลย
เป็นก้อนอยู่ อื้อ ส่างบ่ดอกใหญ่ใหญ่เนาะ ดอกใหญ่กว่านี้จักหน่อยสิเก็บดีอยู่จ้ะ เห็ดปวกไก่น้อยก็ได้
มันยังอยู่
จ้ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ โอ้ย ออนซอนคักจ้ะ กำลังพอดีงามงาม เป็นก้อนอยู่ จะแม่ติ๊กก็เอากรรไกรตัดเด้อจ้ะ ใช้กรรไกรตัดนะคะ หนีบขาหนีบขากับๆเลยจ้ะ เวลาล้างจั่งล้างง่ายเนาะจ้ะเนาะ แต่ยังไม่ทันได้เก็บ ทันได้แล้วจักจุ่มอยู่จ้ะ ยุงจ้ะ ป๊าดทิโถ มาว่ามันหมู่ผึ้งดังวุ่นวันวุ่นวัน แม่ติ๊กก็บ่ได้เอายาทายุงมาเนาะ โอ้ บ่ไหวจ้ะ บ่ไหว เดี๋ยวสิดึงดึงเอาจ้ะ แม่ติ๊กสิดึงดึงแล้วเอามาเด็ดอยู่บ้านเอาเด้อ มันบ่ไหวอีหลีจ้ะ ยุงหลายคักหลายแหน่ บ่ได้เตรียมยากันยุงมานำเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวเราก็มานั่งเด็ดอยู่นาเด้อจ้ะ ค่อยค่อยเด็ดเอาจ้ะ ได้ส่ำใดก็เอาเนาะ
มาเอาไปล้างแหน่พี่น้องเอ้ย ปวดหลังปวดเอวแล้ว ข้อยปวดหลังปวดเอวข้อย แม่ติ๊กล้างบ่ไหวแล้วจ้ะ เด็ดบ่ไหวแล้ว ปวดหลังปวดเอว เอาไปล้างเอาแหน่ เอาบักหลายหนึ่ง เฮ้ย บ่ไหวบ่ไหว งามอยู่เด้ เหลือหลายอยู่ ไปล้างเอาแหน่ ล้างบ่ไหวแล้ว เด็ดเด็ดบ่ไหวแล้ว เมื่อยเด็ดแล้ว ปวดเอว ปวดหลังปวดเอว เนี่ยงามงามดอกงามอยู่เด้ แข็งกระดดกระเด็ดเนี่ย ดอกมันน้อยๆ แซ่บแท้เด้ล่ะ ดอกน้อยๆแนวนี้แซ่บแซ่บเด้ เอาไปหมกก็แซ่บ เอาไปผัดก็แซ่บ เอาไป เอาไปก้อยก็แซ่บ ว้ายเมื่อยจ้ะ เหลือหลายอยู่เด้นี่นี่ก็ได้ บ่ไหวพอแล้ว ไปลงหนองให้ปลากินเนาะ
จ้า เห็ดติ๊กก็ได้ประมาณนี้เด้อจ้ะ จ้ะ งามงามจ้ะ เอามาล้างแล้วขาวกะล่อน แข็งกะดอดดีคือหยังจ้ะ